มันบอกไอ้ขุนจะมา
ฮะคนละขุนครับ
ขุนจะ เลอะเอ้า
<laughs> ผมผมก็ชื่อขุนครับ
เลอะ
เสียงานไหมกินแบบ
ว่าเสียก็เสีย
มันไม่ช่วยอะกินแล้วมันแต่งเพลงดีขึ้น
มันช่วยให้เรารู้สึกว่าเสพศิลป์แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยที่เราทำไปแล้วดีแล้วนะเจ๋งแล้วนะโหสับเพ่าเยอะมาก
ทำไมทุกครั้งที่ขึ้นบัวลอยต้องตีกัน
ไม่เคยชอบเพลงคาราบาว
ตกลงมันตีกันเพราะเพลงเร็วหรือเพลงช้า
จะเลิก
ไม่รู้เรื่องราวของวงเน
เวลาฟังเพลงเนี่ย ให้ analyze เพลงในหัว
อืมอืม
อย่าฟังแล้วก็ฟังแค่ผ่านๆวันนั้นน่ะเล็กมันก็ขอเพลงลุงขี้เมาเขาห้ามร้องว่ะเฮ้ยร้องให้ฟังหน่อยดิร้องอะไรออกเลย
คาราวานมาแล้วพอมาคาราบาวพี่เอ๊ะวงเลียนแบบเปล่า เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยได้อะไรบ้าง
ก็ได้เงินเดือนสองหมื่น
ก็โอเคนะ
อย่าลืมนะครับพบกับรายการ CoreSong รับรองสาระแน่นความรู้เพียบแต่กันเองสบายๆครับ